พ่อแม่ที่ไม่จดทะเบียนสมรสนะครับ อันนี้ข้อกฎหมายนะ ลูก เป็นสิทธิ์ของแม่ฝ่ายเดียว แล้วผมถามว่า เมื่อลูก เป็นสิทธิ์ของแม่ฝ่ายเดียวแม่มีอำนาจปกครองสิทธิ์เลี้ยงดูแค่ฝ่ายเดียวจะเสียเวลาไปฟ้องทำไม นะ เสียเวลาไปฟ้องเพื่อ ไปอุ้มมาสิ แล้วผมถามว่าตราบใดที่ท่านไม่ได้บุกรุกไปบ้านเขาอะ ถ้าเขาเชิญเข้าบ้านน่ะ มันบุกรุกไหมล่ะมันก็ไม่บุกรุกถูกไหม แต่ส่วนท่านจะหาช่องตอนไหนที่จะอุ้มอ่ะ อันนั้นแล้วแต่เพราะว่าหลายคนบางคนพอผมแนะนำไปอย่างนี้ก็มาตัดพ้อผมอีกอะว่า มันไม่มีช่องไม่มีแผนไม่รู้จะวางแผนยังไงท้อนู่นนี่นั่น